สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะ เดี๋ยววันนี้ผมมาส่งงานให้ลูกค้านะครับผมตัวนี้เป็น Class AB 4 Channel นะครับ เป็นเทอร์ลอยคู่นะครับ ตัวนี้นะ ก็ส่งให้ลูกค้าประจำนะครับ ผมตัวนี้อยู่นราธิวาสนะครับผมเดี๋ยว ลูกค้าเนี่ยนะครับผมแจ้งว่าจะแยกกลางแยกแหลมนะครับ แล้วก็ขอวิธีการต่อด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวมาแนะนำกันนะครับนะสำหรับลูกค้าที่ สนใจในเรื่องการต่อ power นะครับผม เดี๋ยวดูกันนะครับ ตัวนี้ก็คือชุด ground นะครับผมไฟขั้วลบนะ อันนี้คือรีโมทไฟขั้วบวก แล้วก็สายแบตตรงนะครับผมไฟขั้วบวกนะ สายลำโพงนะครับผมบวกลบนะครับบวกลบบวกลบบวกลบต่อไปเลย อันนี้คือผมแยกนะครับผมชุดนี้ขับเสียงกลางนะครับผมชุดนี้นะขับเสียงกลาง ชุดนี้ขับเสียงแหลมนะครับผม เดี๋ยวลองดูกันนะครับนะว่าเสียงจะเป็นยังไงนะครับ แล้วก็จูนยังไงนะครับ เดี๋ยวเริ่มแรกนะครับผมพอดีผมใช้มือเดียวนะ ปิด gain ให้หมดก่อนนะครับ แล้วก็ปรับ power ไปที่ full range นะครับผม เหมือนกันนะครับ ด้าน channel 3 4 ก็ ปิด gain นะครับ ปิด gain แล้วก็เอา power เอาที่ไปที่ full range นะครับผมแค่นี้นะครับ ทีนี้เราก็เสียบสายสัญญาณได้เลย เอาเสียงกลางก่อนนะครับ
ใจ หยาดเหงื่อแรงงาน เปลี่ยนมันให้กลายเป็นเงิน ทุกภัย
สมมุติว่ามันโอเคแล้วไม่ต้องจูนอะไรก็คือแค่นี้ แต่ถ้าลูกค้าบอกว่า
พี่ไกล ตราบใดบนฟ้า
ถ้าลูกค้าบอกว่าเสียงมันดังเกิน
สาดแสงส่องไป
นะครับ ไม่ใช่เสียงมันดังเกินคือความถี่มันยังไม่ได้นะครับ
ความฝัน แสนไกล
ก็
พบใครเข้ามา
เสียง ต่ำนะครับผมความถี่ low มันเข้ามาเยอะเกินนะครับ
สักวัน
ก็ตัดไปที่ high pass นะครับ
มีน้องเคียงกายพี
ทีนี้เราก็ มาห่มุนความถี่เอาที่
ใจเกินร้อย
high pass นะครับ
อดทนวันนี้อีกหน่อย รอคอยปลายทางที
ไขควงตัวใหญ่ขึ้น
่ฝัน หัวใจคนจน ขอคนปลอบใจสั้นๆโชคดีที่พร้อมฝ่าฟัน
นะครับมันก็จะตัดความถี่ low ต่ำๆหรือว่าความถี่กลางออกไปนะครับ
เพื่อขวัญใจ
อันนี้ผมเปิดเบานะเพื่อที่จะได้ยินเสียงผมพูดด้วยนะครับ
ที่หลาย
ทีนี้ สมมุติว่าผมอยากได้แบบนี้ ผมเปิดสัญญาณ full range ไปเลย ทีนี้มาดูที่เสียงแหลมนะครับ เสียงแหลมนะครับผม ผมบอกว่าชุดนี้ผมจะต่อเสียงแหลมนะครับ ผมก็ จะเปิดไปที่ high pass นะครับผม แล้วก็ตัดสัญญาณขึ้นไปสุดเลย ให้มันออกแค่แหลมอย่างเดียวนะครับ เพราะว่าช่องนี้ผมต่อแค่แหลมนะครับ แต่ว่าตอนนี้คือจริง ๆ ความจริงอ่ะผมต่อทั้งชุดเลยนะครับ ทั้งแถบเลยนะครับ ทีนี้พอเราปรับความถี่แบบนี้มันก็จะออกแค่เสียงแหลม ก็คือเราเอาไปต่อเสียงแหลมได้อย่างเดียวแล้วนะครับ ทีนี้ลองมาต่อรวมกับเสียงกลางดูนะครับ
หัวใจคนจน ขอคนปลอบใจซึ่งกัน
ทีนี้เพิ่มเสียง
เท่านี้พี่พร้อมฝ่าฟันเพื่อขวัญใจ
อันนี้คือพูดถึงว่าเสียงกลางเสียงแหลมมัน
คนขาย
balance กันโอเคแล้วนะครับผมก็ไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับ gain แต่ว่าถ้าเกิดเราฟังแล้วเนี่ยเสียงกลางมันเบาไปนะครับเราก็มาเพิ่มที่ gain ได้เสียงแหลมมันเบาไปเราก็มาเพิ่มที่ gain ได้นะครับผมวิธีการ balance ก็จะประมาณนี้นะครับ โอ้เพลงหมด อ่ะทีนี้เดี๋ยวลองเช็คอีก2 channel นะครับ พอดีผมใช้มือเดียวนะ เดี๋ยวลองดูกัน ก็ test ส่งให้ลูกค้าไปในตัวนะครับก็ได้สบายใจทั้งผมทั้งลูกค้าว่าของมันโอเคไม่มีปัญหานะครับ โอเคดังนะครับผม ทีนี้เดี๋ยวลองดูอีก2 channel นี้ ขอนี้ดีกว่า ลำโพงมันคนละชุดกันนะครับเสียงมันไม่เหมือนกันเดี๋ยว ผมแยกไม่ออกอีก โอเค
ความหวังแม้ใครสู้
โอเคดังนะครับเดี๋ยวทีนี้เดี๋ยวลอง test เฉพาะเลยด้านเดียวนะครับ ว่าดังเท่ากันหรือเปล่านะครับซ้ายขวานะ ขอเปิดเสียงนิดนึง ให้ได้ยินความชัดครับ
บางครั้ง
เอาคนละชุดกัน อ๋อขอโทษที
หยาดเหงื่อแรงงานเปลี่ยนมา
โอเค
กลายเป็นเงิน ทุกภัยเข้ามาเผชิ
ถือมือเดียวนะครับต้องขอโทษด้วยนะกล้องไม่ค่อยเท่าไหร่
ญ อย่าเมินอย่าหนีพี่ ไกล ตราบใด ตะวัน
โอเคเสียงเท่ากันนะครับทีนี้เดี๋ยวลองดูอีกชุดหนึ่ง ชุดไหนแล้วเนี่ยโอเคชุดนี้ ดูด้านนี้นะครับ
เกินร้อยอดทนวันนี้อีกหน่อย
โอเคดัง อีกชุดหนึ่ง
ฝัน หัวใจคนจน ขอ
โอเคนะครับผมก็ดังครบทุก channel นะครับแล้วก็เสียงเท่ากันนะครับผม test ผม test ไม่ได้ผ่าน pre ผ่านอะไรเลยนะเสียงสดๆดิบๆของ pre ตัวไอตัว power ตัวนี้เลยนะครับนะ AB เสียงมันใสอยู่แล้วนะครับผมตัวนี้แล้วก็ตัวนี้ผม modify เปลี่ยนอะไรไปบางจุดนะครับไม่ใช่เปลี่ยนหรอกสั่งให้โรงงานเขามานะครับผมเห็นเหลืองๆนะครับด้านในนะ ก็คือจะเป็นเกรด อะไรนะครับ นี่ เทอร์ลอยคู่นะครับ ราคาอยู่ 2,800 นะครับตัวนี้นะ ก็โอเค ก็เดี๋ยววันนี้จะส่งไปให้ลูกค้านะครับผมขอบคุณมากๆนะครับที่ออเดอร์เข้ามานะครับ เดี๋ยววันนี้จะส่งไปให้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ